Sherlock Holme ตอนแค้นพยาบาท A Study in Scarlet คดีเปิดตัวเชอร์ล็อค โฮล์มส์ เซอร์อาเธอร์ โคนัน ดอยล์เขียน ทูน อิศราวัฒน์ ปวินทการให้เสียง ตอนที่ 1 จากบันทึกของ ดร.จอห์น เอส วัตสัน ผบ.อดีตแพทย์ประจำกองทัพบก บทที่ 1 นายเชอร์ล็อค โฮล์มส์ ในปีค.ศ. 1878 หลังจากที่ได้รับปริญญาบัตรแพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยลอนดอน ผมได้ไปศึกษาต่อในหลักสูตรศัลยแพทย์สำหรับแพทย์กองทัพบกที่เนสลี เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ผมก็ได้รับการบรรจุให้เป็นผู้ช่วยศัลยแพทย์ประจำกองพันที่ 5 นอร์ททัมเบอร์แลนด์ ซึ่งตั้งอยู่ที่อินเดีย แต่ก่อนที่ผมจะเดินทางไปถึง สงครามอัฟกานิสถานก็ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง เมื่อไปถึงบอมเบย์ ผมจึงได้ทราบข่าวว่ากองพันของผมได้บุกเข้าไปในเขตแดนของศัตรูแล้ว อย่างไรก็ดี ผมและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆอีกหลายคนก็ได้รีบติดตามไป จนกระทั่งถึงกันดาฮาโดยสวัสดิภาพ จากนั้นผมก็ได้เริ่มปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมา การรบในครั้งนั้นได้นำเกียรติยศและความเจริญก้าวหน้ามาสู่คนจำนวนมาก แต่สำหรับผมแล้วมันคือเคราะห์กรรมและความหายนะโดยแท้ ผมถูกย้ายไปประจำกองพันเมิร์กเชียสและได้เข้าร่วมในการรบอันดุเดือดที่ไมวาน ที่นั่นเอง ผมถูกยิงเข้าที่หัวไหล่ กระสุนทะลุผ่านกระดูกและเกือบโดนเส้นเลือดใหญ่ ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะความเสียสละและความกล้าหาญของเมเร ทหารรับใช้ของผมแล้ว ผมคงจะต้องตกไปอยู่ในเงื้อมมือของพวกกาซี พวกมุสลิมหัวรุนแรงอันโหดร้ายเป็นแน่ เขาได้เอาตัวผมขึ้นพาดบนหลังม้า และควบฝ่าหากระสุนกลับเข้ามาในเขตแดนของอังกฤษได้สำเร็จ อาการบาดเจ็บที่ได้รับกอบกับสุขภาพที่อ่อนแอจากการตรากตรำมาเป็นเวลานาน ทำให้ผมถูกส่งตัวไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลในเพชาวา พร้อมกับทหารที่ได้รับบาดเจ็บอีกมากมาย ไม่นาน อาการของผมก็ดีขึ้น จนถึงขั้นที่สามารถเดินไปเดินมาในอาคารได้ และยังเดินไปนอนผึ่งแดดตรงระเบียงได้ เวลาที่รู้สึกปวดท้องเนื่องจากลำไส้อักเสบขึ้นมา เป็นเวลาหลายเดือน หลายเดือนทีเดียวที่ผมรู้สึกหมดอาลัยตายอยากในชีวิต แต่ในที่สุดผมก็เริ่มทำใจได้ ถึงแม้ว่าจะหายป่วยแล้ว แต่ร่างกายของผมก็ยังคงซูบผอมและอ่อนแออยู่มาก โรงพยาบาลจึงตัดสินใจส่งตัวผมกลับประเทศอังกฤษโดยทันที ผมถูกส่งตัวมากับเรือออรอนเทส และอีก1 เดือนต่อมามันก็แล่นเข้าเทียบท่าที่พอร์ตมัธ ทางรัฐบาลได้อนุญาตให้ผมพักฟื้นเป็นเวลา 9 เดือน เพื่อรักษาตัวให้มีสุขภาพดีขึ้น ผมไม่มีญาติพี่น้องเลยสักคนเดียว ดังนั้นจึงสามารถดำรงชีวิตอย่างมีอิสระเสรีได้อย่างเต็มที่ เท่าที่รายได้จำนวน 11 ชิลลิง 6 เพนนีต่อวัน จะสามารถบันดาลให้ได้ ด้วยสภาวะการเช่นนี้ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผมตกลงใจไปอยู่ที่ลอนดอน สวรรค์ของพวกคนว่างงานและหลักลอยทั้งหลาย ในระยะแรก ผมไปเช่าห้องพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในย่านสแตรนด์ ใช้ชีวิตอย่างว่างเปล่าไปวันๆและจับจ่ายใช้สอยอย่างเต็มที่ ไม่มีการระมัดระวังแต่อย่างใดทั้งสิ้น ทว่าไม่นานนัก สัญญาณเตือนภัยก็ดังก้องขึ้นในสมองของผม ผมเริ่มตระหนักได้ว่า ด้วยเงินเพียงน้อยนิดที่ผมเหลืออยู่ ผมมีทางเลือกเพียงสองทางเท่านั้น คือย้ายไปอยู่ในชนบท หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตของตนเสียใหม่ ผมตัดสินใจเลือกเอาอย่างหลัง ดังนั้นเรื่องแรกที่ผมต้องทำก็คือ ย้ายออกจากโรงแรมและหาห้องเช่าราคาถูกๆซุกหัวนอนแทน ตอนที่ผมขบคิดถึงปัญหานี้ ผมกำลังยืนอยู่ที่ไครทีเรียบาร์สักพักหนึ่งก็มีใครบางคนเดินมาตบบ่าผม พอหันไปมองก็เห็นสแตมฟอร์ดยืนยิ้มเพลอยู่ เขาเคยเป็นผู้ช่วยของผมตอนที่ผมทำงานอยู่ในโรงพยาบาลที่บาธ การที่ได้เห็นหน้าคนที่เรารู้จักในมหานครอันกว้างใหญ่นั้น เป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างเหลือล้นสำหรับชายโสดที่โดดเดี่ยวอย่างผม สมัยที่ยังทำงานด้วยกันนั้น ผมไม่ได้สนิทสนมคุ้นเคยกับเขาเลย แต่ในตอนนี้ผมกลับรู้สึกดีอกดีใจอย่างยิ่งที่ได้พบกับเขา ส่วนตัวเขาเองก็มีท่าทีไม่แตกต่างจากผมเท่าไหร่นัก ด้วยอารมณ์มันเบิกบานเช่นนั้น ผมจึงได้เชิญเขาไปรับประทานอาหารกลางวันกับผมที่ฮอลบอร์น คุณเป็นทำอะไรมาหนอวัตสัน เขาถามผมด้วยท่าทางที่ดูประหลาดใจในสารรูปของผม ขณะที่เรากำลังเดินฝ่าฝูงชนไปที่ร้านอาหาร ตัวคุณผอมอย่างกับไม้ซีก แล้วก็ดำอย่างกับถ่าน ผมจึงเล่าให้เขาฟังสั้นๆ เกี่ยวกับชีวิตอันโลดโผนที่ผ่านมาของผม พอเล่าจบ เราก็เดินมาถึงร้านอาหารพอดี พุทโธ น่าสงสารจริงๆ เขากล่าวอย่างสังเวชในชะตากรรมที่ผมได้ประสบ แล้วตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ล่ะ อ๋อ กำลังมองหาบ้านเช่าอยู่ ผมตอบ ไม่รู้เหมือนกันว่าในลอนดอนนี่พอจะหาห้องเช่าดีๆที่ราคาไม่แพงได้บ้างหรือเปล่า แปลกจริงๆ เขาปรารภขึ้น คุณรู้ไหม คุณเป็นคนที่สองที่พูดเรื่องนี้กับผมในวันนี้ งั้นเหรอ แล้วใครเป็นคนพูดคนแรกล่ะ ผมถามด้วยความแปลกใจ อ๋อ เพื่อนผมคนหนึ่งน่ะ เขาทำงานอยู่ที่แลบที่โรงพยาบาล เมื่อเช้าเขามาบ่นคร่ำครวญกับผม เพราะเขาหาคนมาเช่าบ้านอยู่กับเขาไม่ได้ เขาเจอบ้านเช่าหลังหนึ่ง ที่น่าอยู่มาก แต่เขามีเงินไม่พอ ให้ตายสิ ถ้าเขากำลังหาคนไปแชร์ค่าเช่าบ้านกับเขาแล้วก็ ผมนี่ไงล่ะ คนที่เขากำลังตามหาอยู่ และผมก็อยากมีเพื่อนมากกว่าอยู่คนเดียวด้วย ถึงตอนนี้สแตมฟอร์ดเงยหน้าขึ้นมองผมด้วยสายตาแปลกๆก่อนที่จะพูดว่าคุณยังไม่รู้จัก Sherล็อค โฮล์มดีพอวัตสันถ้าคุณรู้คุณอาจจะไม่อยากอยู่กับเขาก็ได้ ทำไมล่ะเขาไม่ดียังไงเหรอ เปล่า ผมไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดี เพียงแต่เป็นคนที่มีความคิดอะไรแปลกๆเท่านั้น เขาค่อนข้างหมกมุ่นอยู่กับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ แต่โดยทั่วๆไปแล้วเขาก็เป็นคนที่ดีพอใช้ทีเดียวแหละ เขาคงเป็นนักศึกษาแพทย์ละสิใช่ไหมผมถาม ไม่ใช่หรอก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากจะเป็นอะไร ผมว่าเขาเก่งทางด้านกายวิภาค และก็เป็นนักเคมีมือหนึ่ง แต่เท่าที่ผมรู้เขายังไม่เคยเรียนวิชาแพทย์อย่างจริงจังมาก่อน การเล่าเรียนของเขามันแปลกๆยังไงชอบกล เขาจะเรียนไอ้โน่นนิดไอ้นี่หน่อยตามแต่ใจอยาก แต่เขาก็มีความรู้ในเรื่องบางอย่างอย่างลึกซึ้งจนถึงขั้นทำให้ศาสตราจารย์บางคนรู้สึกทึ่งเลยทีเดียวเชียวละ แล้วคุณไม่เคยถามเขาหรอกเหรือว่าเขาอยากจะเป็นอะไร ผมถาม ไม่เคย เพราะโดยปกติ แล้วเขาเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครแต่บางครั้งเวลาเขาอารมณ์ดีๆเขาก็คุยเก่งเหมือนกันนะ ก็แปลกดีนะ ผมชักอยากจะเจอเขาแล้วสิ ผมพูด ถ้าหากว่าผมจะเช่าบ้านอยู่กับใครสักคนแล้วก็ผมก็อยากจะได้คนที่เงียบๆชอบศึกษาหาความรู้มากกว่าคนที่เที่ยวเตร่เฮฮาและสุขภาพของผมก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะรับมือกับเรื่องโลดโผนด้วย ตอนที่อยู่อัฟกานิสถานผมก็ได้เจอกับเรื่องที่ตื่นเต้นโลดโผนมามากพอแล้ว ตอนนี้ขออยู่อย่างสงบสงบดีกว่า ว่าแต่ว่าผมจะเจอเพื่อนคุณคนนี้ได้ยังไงล่ะ อ๋อช่วงนี้เขาอยู่แต่ในห้องแลบนั่นแหละ เพื่อนผมตอบยิ้มยิ้ม พฤติกรรมของเขามีอยู่สองอย่างถ้าไม่หายตัวไปเป็นอาทิตย์ก็ทำงานอยู่ในห้องแลบทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ ถ้าคุณอยากเจอเขาเดี๋ยวทานอาหารเสร็จผมพาคุณไปก็ได้ ขอบคุณครับ ระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลนั้นสแตมฟอร์ดก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนายโฮมแก่ผมอีก 2-3 อย่างก่อนที่จะหันมาบอกกับผมอย่างจริงจังว่า คุณจะมาโทษผมไม่ได้นะ ถ้าหากว่าต่อไปคุณเกิดผิดใจกับเขาขึ้นมา ผมไม่รู้จักเขาอย่างละเอียดลึกซึ้งอะไรแค่ทำงานด้วยกันในห้องแลบเท่านั้น คุณเป็นคนเสนอตัวเองว่าอยากจะรู้จักกับเขา ดังนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคุณจะเรียกร้องให้ผมรับผิดชอบไม่ได้นะ ถ้าหากว่าเรามีเรื่องผิดใจกันเราก็แยกกันอยู่แค่นั้นเองผมตอบ นี่สแตมฟอร์ด ผมรู้สึกคล้ายกับว่าคุณดูร้อนตัวยังไงชอบกลเกี่ยวกับเรื่องนายคนนี้ ไหนคุณบอกผมมาตรงๆสิว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่ เขาเป็นคนโมโหร้ายหรือยังไง บอกผมมาตรงๆเถอะอย่ามัวอมพนำอยู่เลย ผมคาดคั้นพลางจ้องหน้าเขาเขม็ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะบรรยายให้คุณฟังได้ยังไงดี เขาพูดอย่างจนปัญญา ผมว่าโฮมเป็นพวกที่บ้าวิชามากเกินไป บางครั้งอาจจะถึงขั้นที่เรียกได้ว่าเลือดเย็นเลยทีเดียว มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ เขาเอาสารอัลคาลอยด์จากผักที่เขาผสมขึ้นมาให้เพื่อนเขาดื่ม เขาไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอกนะ เพียงแต่อยากจะทดลองว่าผลของมันเป็นยังไงเท่านั้น ผมว่าถ้าเขาทดลองดื่มเองได้เขาก็คงยอมเหมือนกันแหละ เขาเป็นคนประเภทที่กระหายอยากได้ความรู้ในสิ่งที่เขาศึกษาอยู่อย่างลึกซึ้งถึงแก่นน่ะ ก็คงจะใช่ ใช่ แต่ว่าบางอย่างมันออกจะเกินขอบเขตไปสักหน่อยอย่างเช่นใช้ไม้เฆี่ยนตีสัตว์ที่ใช้ในการทดลองอย่างรุนแรง ผมว่ามันดูเหมือนการกระทำที่วิปริตยังไงไม่รู้ เฆี่ยนตีสัตว์เหรอ ครับ เขาต้องการวิเคราะห์ว่ารอยฟกช้ำต่างๆจะมีลักษณะเป็นยังไงหลังจากที่มันตายไปแล้ว ผมเห็นเขาทำการทดลองนี้ด้วยตาผมเองเลยทีเดียว นึกๆแล้วยังสยองไม่หาย ไหนคุณบอกว่าเขาไม่ได้เป็นนักศึกษาแพทย์ยังไงล่ะ ใช่เขาไม่ได้เป็น ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาศึกษาวิชาอะไรอยู่ เอาละถึงแล้วเดี๋ยวคุณก็ดูเอาเองแล้วกันว่าเขาเป็นคนยังไง เขาเปิดประตูเดินนำผมเข้าไปในโรงพยาบาลเราเดินขึ้นไปตามบันไดหินที่เย็นเยือกผ่านเฉลียงอันยาวเหยียดที่มีกำแพงฉาบปูนขาวและประตูสีเทาหลายบาน พอเดินไปถึงเกือบสุดเฉลียงก็มีทางแยกซึ่งตรงไปยังห้องแลบ มันเป็นห้องแลบขนาดใหญ่ที่มีสารเคมีวางเรียงรายเป็นแถวๆเต็มห้อง มีโต๊ะเตี้ยสำหรับวางอุปกรณ์วางอยู่กระจัดกระจายบนโต๊ะเหล่านี้เต็มไปด้วยหลอดทดลองแบบต่างๆและตะเกียงแก๊สที่ใช้ในการทดลอง ทั้งห้องมีนักศึกษาเหลืออยู่เพียงคนเดียว เขากำลังยืนก้มตัวอยู่เหนือโต๊ะตัวหนึ่ง พอได้ยินเสียงฝีเท้าของเราเขาก็ยืดตัวขึ้นและหันมามอง พอเห็นสแตมฟอร์ดเขาก็ร้องบอกด้วยความดีใจว่า ผมพบมันแล้ว แล้วเขาก็ถือหลอดแก้ววิ่งมาหาเรา ผมพบสารตัวแปรที่ทำให้เม็ดเลือดแดงตกตะกอนแล้ว ผมรู้ว่าท่าทางที่ตื่นเต้นของเขาดูราวกับว่าเขาได้ค้นพบเหมืองทองมาแล้วอย่างนั้นมากกว่า คุณ Sherlock Holme นี่คือคุณหมอวัตสัน สแตมฟอร์ดกล่าวแนะนำสวัสดีครับ เขาทักทายผมพลางจับมือผมเขย่าอย่างแรง มือที่แข็งราวกับคีมเหล็กของเขาทำให้ผมอดคิดเล่นๆไม่ได้ว่าเขาเป็นบุคคลที่ไม่สมควรให้ยืมเงินอย่างยิ่ง คุณคงจะเคยไปอยู่ที่อัฟกานิสถานมาก่อนใช่ไหมครับ เขาเปรยขึ้นมา เอ๊ะคุณทราบได้ยังไงครับ ผมถามอย่างตื่นตระหนก ช่างเถอะครับเขายักไหล่ เรามาคุยเรื่องเม็ดเลือดแดงกันต่อดีกว่า คุณคงจะเห็นด้วยนะครับว่าการค้นพบของผมมีความสำคัญมาก ใช่ครับมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวแต่ในทางปฏิบัติ ทำไมหรือครับ นี่เป็นการค้นพบทางการแพทย์ที่มีผลในเชิงปฏิบัติอย่างแน่นอนที่สุด คุณไม่เห็นหรือว่ามันจะช่วยให้เราสามารถทดสอบรอยเลือดได้อย่างไม่มีข้อผิดพลาด เอาล่ะ ผมจะพิสูจน์ให้คุณดูด้วยความตื่นเต้นเขาจึงคว้าข้อมือของผมพาไปยังโต๊ะที่เขากำลังทำการทดลองอยู่ เราทดลองกับเลือดสดๆเลยแล้วกัน ว่าแล้วเขาก็เอาเข็มฉีดยาแทงเข้าไปที่ปลายนิ้วของตัวเองแล้วฉีดเลือดที่ดูดออกมาเข้าไปในหลอดทดลองหนึ่งหยด เอาล่ะครับ ทีนี้ผมจะผสมน้ำเข้าไปในเลือดประมาณ1 ลิตร คุณจะเห็นว่าส่วนผสมนี้ดูเหมือนน้ำเปล่ามาก อัตราส่วนของเลือดในน้ำก็ประมาณ1 ต่อล้าน แต่ผมก็มั่นใจว่าเราจะได้เห็นปฏิกิริยาตอบสนองของมัน ขณะที่พูดเขาก็ตักสารที่เป็นเกล็ดใสๆเข้าไปในหลอดตามด้วยของเหลวใสๆอีก 2-3 หยด ภายในพริบตาเดียวน้ำใสๆที่เราเห็นในหลอดเลือดเมื่อสักครู่ก็กลายเป็นสีน้ำตาลอมแดงและมีตะกอนสีน้ำตาลตกลงไปอยู่ที่ก้นหลอด เขาร้องขึ้นด้วยความดีใจพร้อมกับตบมือเสียงดังลั่นท่าทางเขาดูเหมือนเด็กที่เพิ่งได้ของเล่นชิ้นใหม่ เป็นไงคุณคิดว่ายังไงล่ะ มันเป็นการทดลองที่ยอดเยี่ยมจริงๆผมพูดใช่ยอดเยี่ยมมาก การตรวจสอบเลือดแบบเก่าที่ใช้อย่างไม้นั้นยุ่งยากแล้วก็ไม่ชัดเจนด้วย การใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าเลือดถูกทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงก็ตรวจสอบไม่ได้แล้ว แต่วิธีนี้สิไม่ว่าจะเป็นเลือดใหม่หรือเลือดเก่าก็ใช้ได้ทั้งนั้นถ้ามีใครค้นพบเรื่องนี้ก่อนหน้านี้อาชญากรเป็นพันๆคนที่ยังลอยนวลอยู่ก็คงจะถูกจับเข้าคุกหรือถูกประหารชีวิตไปเสียตั้งนานแล้ว จริงด้วยผมพึมพำ คดีอาชญากรรมทั้งหลายที่ปิดไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้แหละ บางครั้งตำรวจจับตัวผู้ต้องสงสัยได้หลังจากที่เกิดคดีเป็นเวลาหลายเดือน ตำรวจพบคราบสีน้ำตาลที่เสื้อหรือกางเกงของเขา แต่ว่ามันเป็นรอยเลือดหรือเปล่า หรือว่าเป็นรอยเปื้อนโคลนหรือรอยสนิมหรือว่ารอยอะไรกันแน่ นี่เป็นคำถามที่เกิดขึ้นกับพวกนักสืบเก่งๆทั้งหลายเป็นเพราะอะไร ก็เพราะว่ามันไม่มีการทดสอบที่ไว้วางใจได้ แต่ตอนนี้เรามีการทดสอบของ Sherlock Holme แล้ว และการตรวจสอบคราบเลือดก็จะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป นัยน์ตาของเขาเป็นประกายแวววาวขณะที่พูดแล้วเขาก็เอามือทาบไว้ที่หน้าอกและโค้งตัวลงราวกับว่าเขากำลังยืนปาฐกถาต่อหน้าผู้ฟังจำนวนมาก ผลงานของคุณยอดเยี่ยมจริงๆผมกล่าวชมเขาขณะเดียวกันก็รู้สึกทึ่งในความกระตือรือร้นของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อปีที่แล้วมีคดีเกี่ยวกับฟอนบิชอปที่แฟรงก์เฟิร์ตถ้าหากมีการตรวจสอบรอยเลือดด้วยวิธีนี้เขาก็คงจะถูกแขวนคอไปแล้ว นอกจากนั้นก็ยังมีคดีเมสันแห่งเบรดฟอร์ดแล้วก็ไอ้มูลเลอร์ที่ชั่วร้ายไอ้เลเฟอร์แห่งมองเปลิเย่และไอ้แซมสันแห่งนิวออร์ลีนแล้วก็อีกหลายคดีที่เรารู้ตัวอาชญากรแต่ไม่สามารถหาหลักฐานมามัดตัวมันได้ คุณนี่อย่างกับแฟ้มอาชญากรรมเคลื่อนที่เชียวนะสแตมฟอร์ดพูดปนหัวเราะ ผมว่าคุณน่าจะออกหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะตั้งชื่อว่าคดีดังในอดีตดีไหม ครับ ผมว่ามันคงจะเป็นหนังสือพิมพ์ที่น่าสนใจทีเดียว Sherlock Holme เห็นพ้องด้วย แล้วเขาก็เดินไปหยิบพลาสเตอร์แผ่นเล็กมาปิดที่นิ้วของเขา ผมต้องคอยระวังตัวเพราะคลุกคลีอยู่กับสารพิษทั้งวัน เขาหันมาบอกผมยิ้มยิ้มพลางชูมือให้ผมดู มันเต็มไปด้วยพลาสเตอร์ปิดแผลชิ้นเล็กๆบางแห่งสีก็หลุดลอกไปเพราะโดนกรด เรามีเรื่องจะคุยกับคุณนะโฮมสแตมฟอร์ดเริ่มเข้าเรื่องขณะที่หย่อนตัวลงบนเก้าอี้แบบสตูตัวหนึ่งและใช้เท้าเตะเก้าอี้อีกตัวหนึ่งมาให้ผม เพื่อนผมคนนี้กำลังหาห้องเช่าอยู่ และคุณก็บอกว่าคุณหาคนมาเช่าห้องร่วมกับคุณไม่ได้ผมก็เลยคิดว่าคุณสองคนน่าจะลองคุยกันดู Sherlock Holme ดูท่าทางพอใจเมื่อได้ยินคำบอกกล่าวของสแตมฟอร์ด ผมดูบ้านไว้หลังหนึ่งที่ถนนเบเกอร์เขาบอกผม ผมว่ามันเหมาะกับเรามากเลยนะคุณวัตสัน ว่าแต่ว่าคุณไม่รังเกียจกลิ่นบุหรี่ใช่หรือไม่ ไม่ครับผมเองก็สูบเหมือนกันผมตอบดีครับส่วนใหญ่ผมจะคลุกอยู่กับพวกสารเคมีและบางครั้งก็ทำการทดลองด้วยคุณขัดข้องในเรื่องนี้หรือเปล่าครับ อ๋อไม่เลยครับ ข้อเสียอื่นๆของผมมีอะไรอีกนะ อ๋อบางครั้งผมจะดูเศร้าซึมไม่พูดไม่จาเป็นเวลาหลายวันติดๆกัน เวลาที่เป็นแบบนั้นคุณอย่าคิดว่าผมโกรธเคืองอะไรคุณนะครับ เพียงแต่ปล่อยผมไว้เฉยๆเดี๋ยวผมก็ดีเอง แล้วคุณล่ะครับมีข้อเสียอะไรบ้าง ผมว่าเราน่าจะได้รู้ข้อบกพร่องของกันและกันก่อนที่จะอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ ผมหัวเราะเมื่อได้ยินข้อเสนอของเขาและบอกเขาว่า ผมเลี้ยงลูกหมาอยู่หนึ่งตัวผมไม่ชอบเสียงอึกทึกครึกโครมและผมก็เป็นคนตื่นนอนไม่เป็นเวลาแล้วก็เป็นคนขี้เกียจด้วย ผมว่ายังมีอีกหลายอย่างนะแต่ที่สำคัญสำคัญก็มีแค่นี้แหละครับ การเล่นไวโอลินเนี่ยคุณถือว่าเป็นการทำเสียงดังด้วยหรือเปล่าครับ ก็ถามอย่างกังวล มันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นแหละครับ ถ้าเล่นดีก็เป็นเสียงสวรรค์แต่ถ้าเล่นไม่ได้เรื่องอ๋อถ้าอย่างนั้นก็โอเคครับเขาพูดพลางหัวเราะออกมาอย่างโล่งอก ผมว่าเราคงตกลงกันได้แล้วถ้าหากว่าคุณพอใจบ้านนั้นนะครับ แล้วเราจะไปดูบ้านกันเมื่อไหร่ล่ะครับผมถาม คุณช่วยแวะมาหาผมพรุ่งนี้เที่ยงนะครับแล้วเราจะไปดูบ้านกัน โอเคครับเที่ยงตรงนะครับ ผมพูดพลางเอื้อมมือไปเขย่ามือของเขาหลังจากนั้นสแตมฟอร์ดก็เดินมาส่งผมที่โรงแรม นี่ ผมสงสัยจังว่าเขารู้ได้ยังไงว่าผมเคยอยู่ที่อัฟกานิสถาน ผมหันไปถามเขาทันทีที่นึกขึ้นมาได้ เขายิ้มให้ผมอย่างมีเลศในก่อนจะตอบว่า นั่นเป็นแค่เรื่องขี้ประติ๋วคุณรู้ไหม คนส่วนใหญ่ที่รู้จักโฮมนะพากันสงสัยทั้งนั้น ว่าเขารู้เรื่องต่างๆของพวกเขาได้ยังไง ถ้างั้นก็คงเป็นความลับละสิ ผมพูดพลางถูมือไปมา น่าสนใจจริงๆ ต้องขอขอบคุณคุณมากนะที่พาผมมารู้จักกับเขา คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม สิ่งที่มนุษย์ควรศึกษามากที่สุดก็คือมนุษย์ ถ้างั้นคุณก็ต้องศึกษาเขาละสิใช่ไหมสแตมฟอร์ดแซวผมขณะที่เดินมาถึงหน้าโรงแรม แล้วคุณก็จะรู้เองว่าเขาเป็นคนยังไง ผมพนันได้เลยว่าเขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวคุณมากกว่าที่คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเขา เอาละครับผมไปก่อนละแล้วเจอกันใหม่ โชคดีครับผมโบกมือให้เขาแล้วเดินเข้าไปในโรงแรมในใจยังรู้สึกทึ่งในตัวเพื่อนใหม่รายนี้อยู่ไม่วาย